ตื่นขึ้นมาวันหนึ่งวันหนึ่ง ขอให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์กราบไหว้บูชาท่านแล้วค่อยไปทำหน้าที่การงานประจำวันของตน เวลา ขากลับมาถึงบ้านถึงเรือนถึงเวลาจะหลับจะนอน ก็ให้พากันกราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก่อน แล้วจากนั้นก็ <coughs> หาช่องหาทางเวลาที่ว่าง ซึ่งในขณะที่จะนอนนั้นแหละเป็นเวลาว่างที่สุดยิ่งกว่าเวลาอื่นใด ให้ทำความสงบใจ ความสงบใจเป็นยังไง คือใจนี้หาความสงบไม่ได้ตามปกติของมัน เพราะกิเลสฉุดลากไปให้อยากคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ คิดสืบคิดต่อกันไปตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับไม่มีการดับเครื่องได้เลย